นักเรียน นักเรียนรู้ความหมายของคำว่า buy กับ purchase ไหม
รู้ค่ะ ทั้งคู่แปลว่าการซื้อ
เก่งมากค่ะนักเรียน แล้วรู้ความแตกต่างไหมว่าอันนี้ต้องใช้ตรงไหน อันนี้ต้องใช้ตรงไหน
ไม่รู้ค่ะ มันไม่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือนสินักเรียน มันแตกต่างกัน งั้นฟังครูดีๆนะ เดี๋ยวครูจะสอน คำว่า buy เนี่ยนักเรียน เราจะใช้กับสิ่งที่เราซื้อเป็นประจำ ตัวอย่างเช่น I am going to buy some milk. I am going to buy apples. I am going to buy vegetables. อะไรประมาณนี้นะคะนักเรียน แต่ถ้าคำว่า purchase คือสิ่งที่เราไม่ได้ซื้อเป็นประจำอะตัวอย่างเช่น I'm going to purchase a new house. I'm going to purchase a helicopter. อะไรประมาณนี้นักเรียนคงไม่ซื้อเฮลิคอปเตอร์ซื้อบ้านใหม่ทุกวันหรอกใช่ไหมก็ประมาณนี้นะนักเรียนเข้าใจหรือยังจำไว้ด้วยนะนักเรียน จะได้ทำในข้อสอบได้
ขอบคุณค่ะคุณครู หนูจะจำแล้วเอาไปใช้นะคะ แล้วเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็จำแล้วเอาไปใช้เหมือนกันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วย ขอบคุณค่ะ